สวัสดีจ้าเพื่อนๆเช้านี้ยายพรจะพาเที่ยวชมสวนป่ายางนานะคะ สวนป่ายางนาที่เห็นอยู่นี้คือเป็นของวัดค่ะ วัดนี้เป็นวัดสร้างใหม่ อายุป่ายางนานี้น่าจะ2 ปีกว่าๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เป็นวัดเพิ่งสร้างค่ะ ยายพรมาทอดกฐินทุกปีค่ะ นี่อายุประมาณ3 ปีคงจะไม่ถึงเท่าไหร่นะคะ2 ปีกว่ามั้งคะนี่ เพราะว่าวัดเพิ่งสร้างค่ะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่3แต่ต้นไม้ก็คงจะไม่เท่าก็อายุประมาณ2 ปีค่ะเพื่อนๆ2 ปีค่ะ โตค่ะ นี่คือ นะเพื่อนๆ ถ้าต้นไหนอุดมสมบูรณ์ก็จะโตสวยนะคะ อันนี้คือต้นไม้2 ปีค่ะ2 ปีกว่าๆต้นเล็ก เขาก็จะแย่งกันขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้ามันโตขึ้นมาแล้วสมมติว่าถ้ามันถี่ไปแล้วก็สามารถเอาออกได้นะคะเพื่อนๆค่ะ สามารถเอาออกได้ค่ะ อันนี้คือแปลงของวัดนะคะ เพื่อนๆยายพรจะพาเดินชม วันนี้มาทอดกฐินค่ะ วันนี้มาทอดกฐินก็เลยมาเก็บบรรยากาศเช้าๆก็ยายพรเป็นคนปลูกต้นไม้รักต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นไม้รักต้นไม้ก็เลยพาเพื่อนๆมาแวะชมต้นไม้ก่อนนะคะ ก่อนจะไปใส่บาตร สวยไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ ยางนานี้น่าจะอายุประมาณ2 ปีกว่าๆนะคะเพื่อนๆ2 ปีกว่าๆค่ะ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดเพิ่งสร้างค่ะ ยายพรมาทอดกฐินทุกปีค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือต้นยางนานะคะ ถ้าใครยังไม่ปลูกก็ปลูกเริ่มปลูกเด้อเพื่อนๆ เอาไว้ให้ลูกหลาน ค่ะ ทำบุญอันนี้ก็คือทำบุญอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ใครชอบปลูกต้นไม้ นี่คือต้นยางนาค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆสวยๆอันนี้คือแปลงของวัดนะคะ อันนี้คือแปลงของวัด ค่ะ วัดนี้ชื่อวัดเมตตาศรัทธารวมนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นวัดที่หลวงตาสมหมายอุปถัมภ์อีกวัดหนึ่งค่ะ โอ้ต้นยางนาสวยมากๆเลยเพื่อนๆส่วนใหญ่ต้นยางนาสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ยายพรมาทอดกฐิน ก็เลยแวะมาเอา สวนป่า สวนป่านี้เป็นแปลงของวัดนะคะมาให้เพื่อนๆดู อันนี้คือ ต้นยางนา วัดป่าก็จะปลูกป่าค่ะ อันนี้คือต้นอะไรเนี่ยคะนี่ อันนี้คือต้น เพกาลิ้นฟ้านะคะ ต้นเตี้ยๆ สงสัยจะเป็น อะไรทั้งเป็นกุดๆอย่างนี้นะ อันนี้คือต้นเพกานะคะ เราไม่ดู <laughs> เราไม่ดู ต้นที่ไม่สวยเราไม่ดูดีกว่าอันนี้คือต้นเพกานะคะเป็นพืชที่กินได้เราดูยางนาดีกว่าค่ะ ยางนา สวยไหมคะเพื่อนๆอันนี้ปลูกใส่ริมถนนนะคะเพื่อนๆที่ปลูกเป็นแปลงในสงสัยจะ เป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ก็จะปลูกยากสักหน่อย ที่มองไปก็จะมีต้น ตะเคียนทองต้นที่เห็นนะคือตะเคียนทอง ก็มะขามป้อม ต้นมะขามป้อม นี่ก็ยังไม่โตค่ะ เป็นวัดสร้างใหม่ค่ะ มองไปทางนู้นไม่ออกเพราะออกกำลังจะใส่บาตรนิยพรก็จะไปร่วมใส่บาตรแต่มาเก็บภาพบรรยากาศสวนป่าให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆ นี่คือต้นยางนาอายุประมาณ2 ปีกว่าๆนะคะ คงยังไม่ถึง3 ปีค่ะ เพราะว่าวัดนี้จะสร้างนี่คือปีที่3พรรษาที่3ค่ะ ยายพรพามาเก็บบรรยากาศ ต้นไม้ยางนา ค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะเห็ดเขาก็จะเริ่มเกิดเลยนะคะเพื่อนๆเห็ดก็จะเริ่มเกิดแล้วค่ะ อันนี้คือเห็ด แต่ไม่ใช่เห็ดกินได้นะคะเพื่อน แต่ก็เกิดแล้วแต่ไม่ใช่เห็ดกินได้ เกิด ก็จะปลูก ต้นไม้เยอะเลยค่ะ นี่คือวัดป่านะคะเป็นวัดสร้างใหม่ คือเป็นวัดป่าเป็นวัดสร้างใหม่ ยายพรพาชมต้นยางนาก่อนนะคะเพื่อนๆนี่คือต้นยางนา อายุคงประมาณไม่ถึง3 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยายภรณ์ชาแนลอีกแล้วนะคะ ยายพรจะพามาชมต้น สวนป่ายางนานะคะอันนี้เป็นสวนของวัดค่ะ ยายพรมาทอดกฐินก็เลยแวะมาเอา ภาพบรรยากาศ เนี่ยไม่ยายพรก็เลยพา สวัสดีค่ะ พบกับยายภรณ์ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายพรมาทอดกฐิน ก็เลยแวะมาเอา ภาพสวนป่ายางนาสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ คือยายพรชอบสวนป่าอยู่แล้วค่ะ อันนี้สวนป่ายางนาที่อายุปลูกประมาณ ไม่ถึง3 ปีนะคะ เพื่อนๆประมาณ2 ปีกว่า เพราะว่าวัดนี้เพิ่งสร้างได้ประมาณ ยังไม่ถึง3 ปีค่ะ ยังไม่ถึง3 ปีต้นไม้เขาก็ปลูกค่ะ แต่ก็โตสวยนะคะ นี่คือต้นยางนาอายุประมาณ2 ปีกว่าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวยายพรจะพาเพื่อนๆชมนะคะ เชิญเลยค่ะ